ห้านาที
ป้าย
ป้ายห้านาที เดินหรือยัง
ป้าย
ป้ายสามนาที พร้อมนะครับกรรมการอย่ายืนบนนั้นนะครับสตาร์ทนะครับอันตรายนะครับ กรรมการเองกันเถิบไปเลยนะครับ นี่ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ป้ายหนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่อง ติดเครื่องครับ ใครจำสตาร์ทถูกเวลาเพิ่มตามกฎนะครับ ดูด้วยนะครับกรรมการสตาร์ท สัญญาณไฟอยู่ไหน สัญญาณไฟในจอทีวีอยู่ไหน สัญญาณไฟในจอทีวีอยู่ไหน เยี่ยม หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่คันออกมา สี่สิบเอ็ด สามสี่สิบสอง เจ็ดจุดแปดสี่ โอ้โหเอาเลยเอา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 โอ้ยปะทะเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ ขึ้นมาขึ้นมา เอา เอาไล่ไล่กันไปแปะกันไปไม่เป็นไร สี่เอ็ดนั้นครับสามสี่ครับรอบแรก เรียกว่าไม่มีใครดันท้ายนะครับแปะกันได้ อ้าวเป็นไรครับ เจ็ดจุดแปดสี่ อภิศักดิ์ทองแมวอยู่ไหน สิบสี่ สามสี่ สิบสอง โอ้ยนี่รุ่นชิงแชมป์นี่ไม่ยอมกันเลย ณัฐพงศ์กับ ใคร อำนาจครับ ณัฐพงศ์กับอำนาจ ขึ้นมา อ้าว เจ็ดจุดแปดสี่อยู่ไหนครับ อภิศักดิ์ทองแมว อ้าวมาแล้วมาแล้ว ยาวไปยาวยาวยาว ไล่ล่าหาคะแนนก่อน ด่วนเลยแต่ละคน อ่าสี่สิบเอ็ดยังนำครับณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐกุล ทียี่สิบสี่รามอินทรา ตามมาด้วย อำนาจ อำนาจไล่ประกบติดเลยครับฮอนด้าทั้งคู่ครับ เราบันทึกภาพออกอากาศฮอนด้าทั้งคู่ฮอนด้าซีวิคกับฮอนด้าบีโอโอ้ภาพสวยครับ ภาพบนโดรนนี่สวยมาก สวยงามครับสวยงาม โดยยงนักบิน ไล่เข้ามาครับ ยังไล่ล่ากันอยู่ครับสี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ เจ็ดสิบแปด สี่วิ่งต่อครับไล่ล่าหาตำแหน่งอยู่ครับ เข้ามาจะเหลือสามรอบ โอ้ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ โอ้ยใกล้แล้วใกล้ด้วย ใกล้เลยใกล้เลย โอ้โอ้ยขวา โอ้เกือบเกือบเกือบ อำนาจ อำนาจเข้าขวาครับอำนาจเข้าขวาหมุนไปครับโอ้ดึงออกไปนิดนึงเสียจังหวะ ณัฐพงษ์เลิศล้ำสดคุณครับรักษาแนวได้ รักษาแนวได้ ยิงต่อไปครับ สวยสวยเอาละเกิดอะไรขึ้น สี่เอ็ดเบาลงครับ สี่เอ็ดเริ่มเบาลง อำนาจลิ้นทองกุลพยายามจะมุดขวาครับ หมายเลขสิบสองอยู่อันดับสามอยู่ อาทิตย์ศาสตร์ทองแมวอยู่อันดับสี่ เมื่อกี้อาทิตย์จะขึ้นอันดับสามอยู่แล้วจะออกมาอันดับสองเลยฮะ ขวางขวาง เสียโอกาส เอาละกระจกหน้าปัดใหญ่แล้ว อำนาจ สี่สิบเอ็ดณัฐพงษ์ จะไล่ล่าอยู่ โอ้ยขวางเลยพยายามมากบีโอ โอ้โห ไล่ฮอนด้าครับติดติดมาครับ เหลืออีกสองรอบ เหลืออีกสองรอบครับผ่านไปสี่รอบ อำนาจพยายามอยู่ครับ สามสิบเอาอำนาจขึ้นนะครับอำนาจขึ้นแล้วอำนาจขึ้นแล้วครับ อำนาจขึ้นมาแล้วครับ อำนาจขึ้นมาแล้วณัฐพงษ์เกิดอะไรขึ้น อำนาจ อำนาจขึ้นมาแล้วครับ เข้ามาจะรับป้าย final lap ครับ โอ้โห ขึ้นมาเสียบขวาเลย แม่ ขึ้นมาขึ้นข้างครับไม่ได้ไปไล่ชน โอ้ย แกเบาจริงๆครับรัตนพงษ์เนี่ย แกมีปัญหาจริงครับรถแกช้ามาก รู้แกเกิดแล้วเรื่องเผาหรือเปล่า โอ้โหอำนาจ เอาละเข้าไป รับ final lap ครับรับ final lap อำนาจลิ้มทองกุลครับเบอร์สามสี่ ตามมาด้วยสี่สิบเอ็ดครับ รัตพงษ์เลิศล้ำประเสริฐกุล ตามมาด้วย สุภักษร แล้วก็อภิศักดิ์ทองแมวอยู่ไหนเอ่ย มายังเอามาค่อยๆไหลมาแกไปพลาด เอาละตอนนี้ สามสิบสี่ครับ นำสวยๆสามสิบสี่นำสวยๆเลยครับตอนนี้ ยาวเลยสบาย โอ้ยกล้องกู วืดวาดมาก ใช้กล้องล่างมั่งก็ได้เห็นป้าย อ้าวรับธงรับธง เรียบร้อยครับ อำนาจตามมาด้วยณัฐพงษ์ แล้วก็ สิบสอง แล้วก็ เจ็ดจุดแปดสี่ ครับมายัง พิศักดิ์ทองแมวยังมีคะแนนอยู่ครับมีคะแนน พรุ่งนี้สู้ต่อ เข้าเส้นให้ได้โอเค เอาละ